Lucky for you, I ain't most pilots.
ไม่มีใครเป็นเจ้าของท้องฟ้า และไม่มีที่จะหยุดพวกเราได้ Cid Highwind รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง Final Fantasy เจ็ด Rebirth เราคือโชคชะตา Final Fantasy เจ็ด Rebirth
You coming?
Way ahead of ya!
We have to help them.
Let's get to work.
You are truly a model soldier.
We can handle this.
I will reclaim our world.
Final Fantasy เจ็ด Rebirth นะคะ ก็ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้พูดถึง โดยในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปพิเศษที่เกาลัดทำขึ้น เพื่อเติมเต็มเรื่องราวของ Final Fantasy ในบทความนี้นะคะ เราเนี่ยคือโชคชะตา โดยจะเล่าถึงตัวละครที่มีบทบาทในโลกของ Final Fantasy เจ็ด ค่ะ โชคชะตามันไม่ได้อยู่ในดวงดาว แต่อยู่ในตัวเราเอง เพราะเราทุกคนถูกกำหนดชะตาจากการตัดสินใจด้วยตัวเอง ใน Rebirth ก็เช่นกัน เพราะโชคชะตามันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีใครเป็นเจ้าของท้องฟ้า และไม่มีที่จะหยุดพวกเราได้ Cid Highwind ซิดผู้รักในท้องฟ้า เป็นนักบินรับจ้างที่บินไปทั่วโลก พร้อมไทนี่บรองโก เครื่องบินแสนรักของเขา ซิดเชื่อในวิทยาศาสตร์ เพราะมนุษย์สามารถบินไปบนท้องฟ้าได้ และยังเชื่อว่าวันหนึ่ง มนุษย์จะบินไปในจักรวาล ความฝันของเขาคือการได้เป็นมนุษย์อวกาศคนแรก ซิดเป็นชื่อที่ถูกใช้หลายครั้งในเกมซีรีส์ Final Fantasy มาจากภาษาอาหรับท้องถิ่น ซาอี ซึ่งหมายถึงปรมาจารย์ ซิดมักจะมองเรื่องราวทั้งหมดไปที่ต้นตอของปัญหา เขาเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะเชื่อเรื่องโชคชะตา เขาไม่ผ่านการทดสอบการเป็นนักบินอวกาศ เนื่องจากสูบบุหรี่หนัก แต่เขาก็ไม่ละทิ้งความฝัน โดยพยายามโบยบินในท้องฟ้า การได้เห็นโลกกว้างทำให้ซิดเลือกที่จะกำหนดชีวิต ด้วยการเลือกที่จะปกป้องโลกใบนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ